มาอัปเดตให้ฟังค่ะ ก็คือว่าวันนี้มันแบบ เป็น เขาเรียกอะไรอะวันนี้มาอยู่แสดงละครเวที ที่มอใช่ไหมแล้วคือเพื่อนก็ยังประชุมกันอยู่แต่ว่ามายูออกมาก่อนเพราะว่ามายูต้องรีบมาตู้ปลาต่อใช่ไหมเพราะมันก็เลทแล้วตอนที่จะออกมา มายูก็เลยออกมาคนเดียวแล้วทีนี้มายูก็ตอนนั้นมายูรีบมายูถือของเยอะมากเราถือของแบบว่าแบกกระเป๋ามากใช่ไหมถือมาประมาณ 4-5 กระเป๋าเว้ยแล้วแบบ แล้วคือแบบ เราก็อันนี้ยอมรับเลยว่าแบบกดโทรศัพท์อยู่เพราะว่าพิมพ์คุยกับพี่ AR ว่าแบบเอ้ยเนี่ยหนูเลิกแล้วนะคะหนูเสร็จธุระจากที่มอแล้วหนูกำลังรีบไป แล้วทีเนี้ยก็มีพี่คนนึงเขาเดินคือตอนนั้นในมอมันมืดใช่ไหมทุกคนมีพี่คนนึงเขาเดินมาแล้วก็คือมาเดินมาปกติแล้วพี่เขาก็เดินมา เฉี่ยวคือเดินมาชนไหล่แล้วก็พูดว่าอ้าวพูดว่ามายูหนูก็แบบตกใจมากเลยหนูก็แบบ หัวทีนึงค่ะแล้วหนูก็รีบเดินไปเลยแบบว่า ตอนนั้นคือแบบมันก็แบบตกใจขึ้นหนูก็แบบว่ารู้สึกว่าแบบ คือสถานที่มืดและที่กว้างขนาดนั้นมัน จะไม่มีมันไม่น่ามีการที่แบบว่าเอ้ยบังเอิญเดินชนหรือบังเอิญเจอเราหรือเปล่าใช่ไหมแล้วตอนนั้นแบบที่ทางที่เราต้องเดินไปต่อมันก็มืดมากเราก็รีบเดินมาก เราก็รีบเดินแล้วทีเนี้ยเราก็ถือของเยอะใช่ไหมเราก็แพนิคเรื่องนั้นอยู่คือเราก็ไม่รู้ว่าเราโดนสตอล์กเกอร์หรือเปล่า แล้วในใจมันก็คือคิดไปแล้วว่าแบบมันก็กลัวใช่ไหม แล้วเราก็เดินแบบรีบมากๆแล้วเราก็โดนมอเตอร์ไซค์เกี่ยวของ แล้วเราก็เจ็บเข่าที่เดิมเลยที่เราโดน ใช่แล้วมันแบบว่าหนูกลัวมากค่ะทุกคนคือแบบตอนหนูนั่งแท็กซี่อ่ะ หนูก็แบบว่าใจสั่นตัวสั่นหมดเลยคือแบบ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้วันนี้ก็มันว่า หนูว่ากลับมาถึงหอตอนที่เขายังไลฟ์ไม่เสร็จใช่ไหมแล้วก็คุยกับพี่ AR คือแบบเคสนี้คือเราไม่มีหลักฐานว่าเขาเดินตามเรามาตั้งแต่ไหนแต่คือหนูว่าไม่รู้ว่าเขาอาจจะเห็นหนูเดินลงมาจากตึกคณะใช่ไหม แล้ว ไม่รู้ว่าเขาเดินตามมาหรือเปล่าด้วยซ้ำคือหนูผิดเองที่หนูพิมพ์โทรศัพท์หนูคุยกับแม่หนูคุยกับพี่ AR อยู่เงี้ย แล้วหนูก็แบบว่า มันก็กลัวแต่มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคนแต่ว่ามันก็กลัวเข้าใจป่ะมันกลัวไปแล้ว โอเคแล้วก็ คือมันแบบว่ามันรีมายไปถึงตอนที่เราโดนตามครั้งที่แล้วอะ คืออันนี้จะเล่าให้ฟังนะจริงๆตอนนั้นจะเล่าให้ทุกคนฟังด้วยแต่ว่าไม่มีโอกาสก็คือ ตอนนั้นมายูอะไปสยามแล้วมายูจะกลับ บ้านใช่ไหมมายูมาจาก BTS พญาไทแล้วตอนนั้นมายูก็ใส่หูฟังแล้วก็เล่นโทรศัพท์อยู่เดินจะขึ้น Airport Link พญาไททุกคนแล้วมันก็จะมีผู้ชาย2คนที่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีน แล้วก็ไม่มีกระเป๋าอะไรเลยเขายืนอยู่ตรงระเบียงของ Airport Link แล้วเขาก็มองมายูแล้ว มายูก็ไม่ได้สนใจอะไรมายูก็เดินไปแต่ว่าในใจมันแอบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน ไม่ปกติหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็เลย เก็บโทรศัพท์แล้วก็เก็บหูฟังเพื่อที่จะ ป้องกันตัวเองแบบเพื่อไม่เราไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่ไหมเราก็พยายามเก็บแล้วเขาก็ผู้ชายสองคนอ่ะเขาก็ให้เพื่อนเขาคนนึงมาเดินข้างหน้าหนูแล้วอีกคนเดินข้างหลังหนูแล้วผู้ชายข้างหน้าก็หันไปมองเพื่อนข้างหลังทีนี้หนูก็เลยรู้แล้วว่าหนูกำลังโดนตามอยู่หนูกำลังโดนประกบหนูก็เลยถือโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่หน้าตัวเองให้เห็นคนข้างหลังด้วย แล้วหนูก็รีบเก็บหนูพยายามไป หาในที่ที่มันมีคนเยอะแต่ว่าทุกคนเข้าใจไหมว่า Airport Link มันไม่ได้คนเยอะขนาดเท่า BTS หรือ MRT เว้ยคือ Airport Link ตอนนั้นคนมันน้อยแล้วพอขึ้นไปข้างบนคือเขามากันเป็นกลุ่มเว้ยทุกคน คือนอกจากผู้ชายสองคนที่หนูเจอข้างล่างแล้วพอหนูขึ้นไปข้างบนใช่ไหมก็จะมีผู้หญิงอีกคนนึงที่เขาอะคือหนูสังเกตเขาเว้ยอันนี้แบบไม่ได้คิดไปเองนะว่าเขาส่งซิกกันแล้วเขาส่งผู้หญิงคนนั้นให้มายืนข้างหลังหนูเพื่อดูว่าหนูซื้อตั๋วไปสถานีไหนเว้ยแล้วตอนนั้นหนูก็กลัวมากทุกคนหนูแบบใจสั่นหนูจะร้องไห้แต่ว่าหนูต้องแบบบอกตัวเองว่าเราต้องมีสติก่อนเว้ย หนูว่าออกตัวเองว่าเราต้องมีสติก่อนเพราะว่าถ้าเราสติแตกอ่ะมันจะช่วยตัวเองไม่ได้เลย ใช่ไหมแล้วเราก็เดินไปขึ้นไปที่ชานชาลาคนก็น้อยอยู่ดีแล้วเราก็เดินไปหารปภผู้หญิงแล้วก็บอกเขาว่า พี่คะตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูกำลังโดนตามโดยผู้ชายสองคนค่ะที่ใส่เสื้อยืดสีกรมคนนึงสีดำคนนึงใส่กับกางเกงยีนขายาวแล้วเขาไม่มีกระเป๋าอะไรเลยแล้วหนูรู้สึกว่าเขาไม่ได้มากันแค่สองคนเขามากันเป็นกลุ่ม เราก็บอกรปภไปแบบนี้แล้วเขาก็พูดว่าหนูก็บอกว่าพี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะแบบว่าช่วยยืนเป็นเพื่อนหนูหน่อยจนกว่าขบวนรถไฟจะมาได้ไหมเขาก็พูดกับหนูว่า ไม่ได้ค่ะเพราะว่าพี่หมดกะแล้วหนูก็แบบ หนูก็ช็อกเลยหนูก็บอกว่างั้นพี่ช่วยบอกคนที่รปภที่จะมาเปลี่ยนเป็นกะใหม่ว่าให้ช่วยยืนเป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหมคะเพราะหนูกำลังโดนตามหนูรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ เขาก็บอกว่า ถ้าจะบอกคนข้างล่างหนูก็ต้องเดินลงไปบอกคนข้างล่างเองหนูก็ ช็อกมากอะ นี่คือรักษาความปลอดภัยจริงๆใช่ไหมมัน ตอนนั้นหนูผิดหวังมากแล้วหนูก็เสียใจมากเว้ยทุกคน <laughs> ประเทศไทยอะ หนูเสียใจมากตอนนั้นแล้วหนูก็กลัวมากแล้วมันก็ไม่มีใครช่วยหนูได้เลยเว้ย แล้วแบบหนูโชคดีมากที่ มันมีน้องผู้หญิงคนนั้นที่เขาได้ยินเราคุยกับรปภใช่ไหมเขาก็บอกว่าพี่ไม่เป็นไรนะคะพี่ใจเย็นโอ๊ยน้ำมูกไหล พี่ไม่เป็นไรนะคะพี่ใจเย็นเดี๋ยวหนูจะอยู่เป็นเพื่อนพี่เองแล้วพี่จะไปลงสถานีไหนเดี๋ยวหนูนั่งไปลงเป็นเพื่อน นี่ก็เลยบอกว่าเขาก็ถามว่า คนที่ตามมารูปร่างหน้าตาหรือว่าแต่งชุดยังไงหนูจะได้ช่วยมองให้พี่จะได้ไม่ต้องหันไปมองเขา แล้วแบบว่า หนูก็บอกขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณที่แบบได้ยินแล้วแบบใส่ใจที่จะแบบ มาบอกเราคือขอบคุณมากคือน้องเป็นเด็กนักเรียนที่ไปเรียนพิเศษที่พญาไทถูกไหม แล้ว แบบว่าเขาก็ เราก็ขึ้นรถคือตอนแรกเรารอว่าเราจะขึ้นขบวนถัดไปใช่ไหมแต่ว่าผู้ชายสองคนนั้นก็คือรอขึ้นพร้อมเราเหมือนกันแล้วก็ตอนแรกอยู่โบกี้เดียวกันแล้วน้องก็บอกว่าพี่คะพี่จะย้ายไปนั่งโบกี้ข้างๆไหมถ้าพี่ไม่อยากให้เขาเห็นพี่นี่ก็เลยบอกว่าคือพี่อะ ด้วยความที่สถานี Airport Link มันมีน้อยทุกคนมันมีแค่ 4-5 สถานีแล้วทางที่เราไปมันเหลืออีกแค่3สถานีแล้วเว้ย เราก็เลยแบบว่า บอกน้องว่าคือเขามากัน3คนพี่ก็กลัวว่า ถ้าเกิดว่าเขาอะไปรอทุกสถานีพี่จะทำยังไงน้องก็เลยบอกว่าพี่จะลงสถานีไหนหนูไปลงด้วยนี่ก็เลยบอกว่าพี่กลัวมากพี่ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ไม่อยากลงสถานีที่ไปเพราะว่าตอนนั้นมีพี่ผู้หญิงคนที่แก๊งเขาอะที่เขามาดูว่าเราไปสถานีไหนน้องก็เลยบอกว่า งั้นเอางี้ไงเอางี้ไหมพี่ไปลงสถานีเดียวกับหนูแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยเรียกแกร็บแท็กซี่กลับเลยดีกว่ามันปลอดภัยกว่าที่เราจะไปเสี่ยงกับสถานีถัดไปสุดท้ายก็เลยลงสถานีมักกะสันแล้วก็แจ้งรปภที่สถานีมักกะสันว่าเนี่ยเราโดนคนที่แต่งตัวแบบนี้นะตามมาจากสถานีพญาไทรปภที่สถานีมักกะสันเขาก็ บอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะคอยดูสถานการณ์ให้เราดูแลตัวเองอะเราก็อยู่เราลงมาข้างล่างก่อนแล้วน้องผู้หญิงเขาบอกว่า พี่คะพี่ลงไปก่อนเลยแล้วพี่ไปยืนกับรปภแล้วเดี๋ยวหนูจะขึ้นไปดูข้างบนให้ว่าเขาลงสถานีนี้ตามเราหรือเปล่าคือเราขอบคุณน้องคนนั้นมากๆแบบว่า ใช่น้องเขาขอบคุณมากจริงๆขอบคุณที่ พร้อมที่จะช่วยเหลือนี่คือแบบมันทำให้เราเห็นน้ำใจของคนเว้ยทุกคน ใช่ไหม แล้วน้องผู้หญิงเขาก็ขึ้นไปดูให้แล้วเขาก็ลงมาตรงบันไดเลื่อนมาบอกเราว่าเออพี่เขาไม่ได้ตามมาแล้วนะพี่สบายใจได้แต่ถ้าพี่ไม่สบายใจเดี๋ยวหนูไปรอเป็นเพื่อนก็คือเราก็เดินมาจากแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันลงมาที่ MRT แล้วเราก็เรียกแก๊ปแก๊ปยังไม่มาน้องบอกไงรู้ปะไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูยืนรอเป็นเพื่อนจนกว่ารถพี่จะมาจะเอาให้พี่สบายใจที่สุดพี่ไม่ต้องห่วงหนูเพราะว่าเดี๋ยวหนูนั่งรถตู้ไปลงที่ที่หนูแบบจะลงพอดี คือ เราแบบตอนนั้นเรารู้สึกแบบ เราอิ่มใจแล้วเราอุ่นใจมากที่อย่างน้อยก็มีคนช่วยเราทุกคนน่าจะเข้าใจนะว่าการที่เราเคยเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วมันทำให้เราฝังใจแล้วมัน เลยทำให้แบบถึงแม้ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ตกใจแล้วเราก็กลัวไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะแล้วก็ตอนนี้มายยูคงจะต้องไปพักผ่อนแล้วค่ะเพราะว่าพี่อาร์ก็ตอนแรกก็คุยกันเยอะมากจนมายยูปวดหัวแล้วมายยูก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยมายยูปวดหัวมากจริงตอนนี้แต่ว่าก็อยากที่จะมาเล่าทุกคนฟังแชร์แล้วก็อยากก็คือเป็นห่วงผู้หญิงและผู้ชายทุกคนนะคะเป็นห่วงแฟนๆทุกคนด้วยก็ขอบคุณที่ เป็นห่วงกันนะคะตอนนี้มายยูปลอดภัยแล้วแล้วก็สภาพจิตใจยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้โดนมา2เรื่องติดกันแล้วมันแบบติดกันเลย ก็ ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะก็ ขอโทษด้วยที่มาไลฟ์ตู้ปลาไม่ทันนะคะจริงๆหนูก็มาทันแต่ว่าสภาพจิตใจตอนนั้นไม่พร้อมจริงๆแล้วก็เราร้องไห้ตั้งแต่นั่งรถมาแล้วแล้วก็ต้องการคนที่จะพูดให้เราพูดได้เราก็เลยคุยกับพี่อาร์แบบยาวมากๆจนถึง 1 ทุ่ม 40แล้วก็ขึ้นห้องมา แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมายยูไม่ได้ไปไลฟ์ตู้ปลาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับมายยูบ้างมายยูเลยตัดสินใจมาไลฟ์เพื่อที่จะเล่าให้ทุกคนฟัง นะคะ วันนั้นมายยูปลอดภัย ใช่แล้ววันนั้นเราก็แบบโทรคุยกับแม่ตลอดทั้ง การนั่งแท็กซี่แล้วลุงแกร็บแท็กซี่เขาก็ได้ยินที่เราเล่าทั้งหมดจนพอถึงหออ่ะเขาก็บอกเราว่า เนี่ย มันไม่ได้จริงๆอ่ะเรื่องรปภที่เขาฟังเขาแบบ เสียใจมากที่ได้ยินแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าลูกสาวเขาก็เคยโดนตามแล้วแบบมันต้องมีสติมากจริงๆเขาก็ขอบคุณที่เรามีสติมากๆอย่างนี้ ต้องขอบคุณจริงๆค่ะอย่างน้อยมันก็ทำให้มายยูรู้ว่าแบบ น้ำใจคนไทยก็ยังมีเว้ย จากการโดนตามครั้งนั้นมันทำให้เราค่อนข้างที่จะหลอนถึงแม้ว่าพี่คนที่เขาเดินชนเราเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรืออะไรสักอย่างหรืออะไรก็ตามเราไม่มีทางรู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่มันทุกคนคือถ้าเกิดใครไม่เคยโดนเรื่องการสตอล์กเกอร์จะไม่เข้าใจเลยจริงๆจริงๆเรื่องนี้ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่เลยแต่ว่ามาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนฟังแล้วก็ให้ดูแลตัวเองดีๆกันนะคะ จริงๆก็ตั้งใจว่าจะไม่บอกครูปิ๋มแล้วก็จะไม่บอกพี่เชอร์ด้วยแต่ว่าพี่อาร์ก็บอกให้บอกแต่ว่าเราไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็รู้สึกว่า บางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าสำหรับพี่อาร์เขาบอกมันเป็นเรื่องใหญ่แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเอาเป็นว่าหลังจากนี้ก็จะดูแลตัวเองให้ดีนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์วันนี้ขอบคุณค่ะ